เอาสวัสดีก่อน
อ่ะ
สาม
สวัสดี
แม่วันนี้กินอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำหมี่กะทิกินเองง่ายๆที่บ้านนะคะ กับคุณแม่ เป็นผู้ช่วยหรือเปล่า หรือเราเป็นผู้ช่วย <laughs> ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะก็มาดูที่ส่วนผสมของเรานะคะ ขาดไม่ได้ก็คือกะทินี่นี่
หัวกะทิ
สองร้อยห้าสิบกรัม หัวกะทินะ อันนี้พริกเผาหนึ่งช้อนโชหนึ่งช้อนโช
ช้อนโช
อันนี้พริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ หมูสับร้อยกรัมนะคะ ถั่วลิสงตำแบบหยาบๆ ประมาณหนึ่งกำมือก็พอนะคะ ไข่ของเราสองฟอง ใช้สองฟองพอ ถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วงอกนะคะ ใครอยากใส่อันไหนผักอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ ได้หมด มีที่เราได้ต้มไว้แล้วนะคะ
ก่อนไปก่อน
ได้แล้วแหละ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเคี่ยวกะทิลงไปก่อนนะคะ
อ่าเทกะทิ
ก็เทเลยค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะ เริ่มมีฟันขึ้นมาแล้ว พริกแกง
อ่าพอกะทิแตกแล้วเป็นพริกแกงลงเลยลูก
ใส่เลยค่ะ
อ่าแล้วก็คั่วคั่วพริกแกงไป โอเค อ่า
โอ้ กลิ่น
กลิ่นหอมโชยใช่ อ่า อ่า
พริกเผานะคะ ใส่ให้หมด
อืม
คนคนคนให้เข้ากันนะคะ
ขอเติมน้ำนิดนึงนะคะ อันดับต่อไปคือเอาหมูลงนะคะ
มันก็เป็นหมูนะคะ หมู ก็คนให้หมูสุก
อืม คนให้หมูสุก ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลปี๊บของเรานะคะ
อ่าน้ำตาลมะพร้าว โอเค อ่าบดบดหน่อยลูก อืม
บี้บี้ให้มันละลายนะ คนคนไปเรื่อยๆ
เขาจะถามนิดนึง
ให้น้ำตาลละลายนะคะ
อ่า ขั้นตอนต่อไปก็คือเติมน้ำสัก หน่อยนะคะ ตั้งเตาไว้สักพักหนึ่ง พอน้ำเดือดขึ้นมาแล้วก็ตีไข่ใส่ อ่าตีไข่ เราจะใช้กระชอนรองไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เทไข่ลงเพื่อที่จะให้ไข่เนี่ยมันไม่จับกันเป็นก้อน แล้วก็จะให้เป็นเส้นๆ อ่าน้องปุยเทลงลูก เออ โอเค อ่า
แบบนี้
อ่าแบบนี้ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะพอแล้วหน่อย
หนุ่ยอะไรหรอ ชื่อปุย ห่วย เอ๊ะเดี๋ยวเถอะ
ลงหน่อยเออต่อไปก็คือเอาถั่วลง
ถั่วนะคะ
เอาถั่วลิสงที่เราตำไว้แบบหยาบๆนะคะ ถั่วลงไปเลย แล้วก็น้ำปลาลงสักหนึ่งช้อนโต๊ะ
พอไหม
เอาอีกนิดนึง อ่าพอก่อน
ไม่หอมอ่ะ
อ่า หอมน่ากิน
หอมน่ากิน ชิมยังอร่อยแค่ไหนให้แม่กินกัน
มาแม่ชิมเอง
ไง
สำหรับแม่นะต้องน้ำปลาลงนิดนึง
อ่ะงั้นเพิ่มน้ำปลา
ค่ะเพิ่มน้ำปลาหน่อย
ใส่หมดเลยแล้วกัน
อ่าแล้วจะพอดีเป๊ะ
หมดเลยนะ
อืมนั่นแหละ จบ
อันนี้เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะน้องปุยชิม
จริงจัง
นะ
ก็อร่อยนะ
โอเค ปิดไฟ
ได้แล้ว เสร็จแล้วจริงจัง โอเค
อ่า หมี่กะทิของเรา
กินได้ยัง กินได้แล้ว
อ้าวตักใส่จานดู
อร่อยมากๆเลย ต่อไปเราก็จะมาจัดใส่จานกัน
อ่า
น่ากินจุงเบย คนทำดีดี
อ่าเทราดโอ้โหสวยงาม
วาย วู้ฮู้
น่ากินมาก
เครื่องเยอะ
โอ้แต่เครื่องเยอะจริงๆอะไข่เยอะมาก
เออ ต่อไป เราก็จะใส่ผักตามใจชอบ ตามใจจัน ตามใจจันนะ น่าทานมากๆเลยนะคะพี่ตา ว่ามันน่าทานมากเลยค่ะ นี่เสร็จแล้ว เป็นตามใจฉันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ แล้วมาดูกันว่าคลิปต่อไปเราจะทำอะไรกันนะ
เยี่ยม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>